Hello everyone. Welcome to Learn English. Today, Teacher Um want to teach everyone about the English vocabulary for grade one ประถมศึกษา one สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ Teacher ก็จะพาไปเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในชุดคำศัพท์ชุดที่ สอง แล้วนะคะ ชุดที่ หนึ่ง เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะลูก มีทั้งหมด เก้า คำนะคะ ชุดนี้ก็มีคำศัพท์ทั้งหมด เก้า คำ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว Let's start it together. One big big ใหญ่ Two bin bin ถังขยะ Three bird bird นก Four birthday birthday วันเกิด Five book book หนังสือ Six box box กล่อง Seven boy boy เด็กผู้ชาย Eight bread bread ขนมปัง Nine broom broom ไม้กวาด
โอเคค่ะสำหรับเพลงในคำศัพท์ชุดนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า Action Song นะคะลูกเพลง Action Song นั่นเองคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือคำศัพท์ที่ Teacher Highlight ตัวสีแดงไว้นะคะ ก็จะมีคำว่า turn left แล้วก็ turn right นะคะลูก turn left ก็คือก้าวขาไปด้านซ้าย turn right ก็คือก้าวขาไปด้านขวา turn around ก็หมุนไปรอบๆนะคะลูก sit down ก็คือนั่งลง stand up ก็คือยืนขึ้นนะคะ shake your hip ก็คือส่ายสะโพกของเรานะคะ jump ที่แปลว่ากระโดดแล้วก็สุดท้ายคำศัพท์นั้นก็คือคำว่า dance นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกร้องเพลงนี้พร้อมๆกันนะคะลูก Let's sing this song together. You turn left, you turn right, you turn around and sit down, please. Hurry to stand and shake your hip. Jump, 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 and then, then, then. You turn left, you turn right, you turn around and sit down, please. Hurry to stand and shake your hip. Jump, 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 and then, then, then. Thank you for your attention. Goodbye.